สวัสดีครับ วันนี้เปิดกล่องของสะสมจะพามาชม ชิ้นส่วน ของบ้านทรงไทยนะครับ ตรงนี้คือ เป็น ในส่วนหน้าจั่วของบ้านทรงไทยนะครับ นี่นะครับ มาดูใกล้ๆครับ ทำจากไม้สักนะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้ว หน้าจั่วชิ้นนี้นี่รอ ถูกเปลี่ยนลงมานะครับ นี่นะครับ ผ่านการใช้งานมาแล้ว ไม่ต่ำกว่า50 ปีครับหน้าจั่วชิ้นนี้ ทำจากไม้สักนะครับ ท่านดู นะครับ เนี่ยลวดลายของไม้ ไม่มีร่องรอยของ การ ถูกปลวกกินเลยนะครับ เพราะว่ามันทำมาจากไม้สัก แต่เนื่องจากผ่านการใช้งานมา ยาวนานแล้วครับ ก็จะมี การแตกเนี่ยนะฮะโดยธรรมชาติของมันนะฮะ แต่ไม่มีปลวก ไม่มีร่องรอยของการกัดแทะของปลวกเลยนะครับ เนื่องจาก ทำมาจากไม้สักนะครับ หลายๆคนคงจะไม่เคยเห็นนะครับ นี่นะฮะเป็นหน้าจั่วของบ้านทรงไทยนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับ ถ่ายดูไกลๆนะครับ อันนี้เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับ ที่ประกอบเขาเรียกปั้นลมนะฮะเนี่ยนะ นี่นะชิ้นนี้นะ พยายามตั้งขึ้นนะ มันจะอยู่ด้านข้างนะ มันจะ คล้ายๆใบละกาของ ที่อยู่ ตรงโบสถ์ในวัดนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างของเขานะครับ เป็นไม้สักนะครับเนี่ยนะ ไม่หนามากเอามาประกอบกันนะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ฟังเสียงฮะ นี่ฮะ เป็น แผ่นบางๆนะไม้สักแผ่นบางๆเอามาประกอบ จะมี ด้านข้างนี้ค่อนข้างหนาหน่อยนะฮะนี่นะ ถ่ายด้านข้างให้ดูนะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น ไม้สักหนาหน่อยนะครับ ประมาณ 2 เซนได้นะด้านเนี่ย ด้านข้างตรงนี้นะ เป็นกรอบนะฮะตัวนี้เป็นกรอบก็จะใช้ไม้ที่หนาหน่อยนะครับ แต่ตัวด้านในเนี่ยตรงนี้ ก็จะใช้ไม้สักแผ่นบางๆนะฮะ เข้ารูป ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับนี่นะเป็นหน้าจั่ว ของบ้านทรงไทยนะครับ จะเป็น ของใช้โบราณอีกอย่างหนึ่งนะ ที่ ปัจจุบันนี้ก็ค่อยๆลดน้อยถอยลงไปนะครับ ตามกาลเวลาครับ ท่านมีคอมเมนต์ติชมใดๆก็ แสดงความคิดเห็น ข้างใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ รบกวน กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ